ผู้กองคะที่เคยบอกว่าเสียงจะได้มา10แต่เมื่อดูจากงูเห่าแล้วทำไมมันมีแค่6คะ
เป็นไงครับ
หรือว่าเขายังไม่มา
นับแล้ว10ค่ะ
ผมก็ยืนยันว่า10นะไปหาเองแล้วกัน
ไปหาค่ะ
ครับ
แล้วก็คือคุณกาญจนามาชัดเจนแล้วถ้า10แล้วอีก9นี่คือถ้าเป็นไทยสร้างไทย5แล้วอีก4มาจากไหน
เอาเป็นว่าถ้ามาจากฝ่ายค้านก็ไปหาดูเองแล้วกัน
ให้ไปหาเองยืนยันว่าวันนี้คือเสียง10นี่มาครบ งูเห่ามาครบ
ยืน อย่าไปเรียกเขางูเห่า
โอเคค่ะมาสนับสนุนรัฐบาลครบ
มันเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวของเขานะครับ
เพิ่ม ก็คือมาเพิ่ม10เสียงตามที่นัดกันไว้
ก็อะไรที่ผมพูดไปก็เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วจากนี้ไปจะได้เห็นเขาไปร่วมกิจกรรมกับพรรคกล้าธรรมไหมคะ
ก็ถ้าลงพื้นที่นะครับก็จะเห็นว่า นะครับสสเหล่านี้จะมาร่วมกิจกรรมด้วยกัน
แล้วถ้าสมมติว่ามีการปรับครม.เก้าอี้จะต้องได้เพิ่มไหมคะในเมื่อเรามีสส
เรา ไม่ได้ทำเพื่อ ตำแหน่งหรือโควต้าครม.เราทำเพื่อรัฐบาลให้มีความเข้มแข็ง
ค่ะแต่โอเคแบบโอเคว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าตามสูตรตัวเลขเมื่อมันมีการเกลี่ยถ้าสมมติว่ามีการเกลี่ยมันก็ต้องได้เพิ่มใช่ไหมคะ
นะครับ
หรือว่า
อันนี้เดี๋ยวท่านหัวหน้าในฐานะที่รับผิดชอบเรื่องนี้เขาไปคุยเองนะ
ค่ะ
อ๋อผมคุยกับท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วนะและเข้าใจกันแล้ว ก็ให้มันชัดเจนเราไม่ชอบไปดีแอบ
ค่ะท่านจะมาสมัยหน้าใช่ไหมท่านเคยพูดในที่ประชุมว่าสมัยหน้ามา
คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำให้ ทางพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมต้องมาทะเลาะกันนะครับไม่ใช่นะครับเราคุยกันชัดเจน
โอเค
ดังนั้นใครก็ตามที่นั่งข้างผมก็คือเขาให้ใจผม
ท่านค่ะในเมื่อตอนนี้เสียงของรัฐบาล 11 พรรคก็คือเพียงพออยู่แล้วในการให้ท่านนายกผ่านมติไว้วางใจใช่ไหมคะทำไมถึงต้องไปหามาเติมอีก10
ครับ
เสียง
เป็นเรื่องของพรรค กล้าธรรมที่เราจะหา นะครับ สมาชิกแล้วก็เครือข่ายสำหรับการเลือกตั้งซึ่งการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน นะครับ
เป็นการแสดงให้เห็นว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยเรามีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นไหมคะหลังจากตอนแรกที่เราเริ่มมาเนี่ยมีแค่ไม่กี่เสียง
เราเจตนาเราพูดมาโดยตลอดว่าเราจะเป็นสถาบันการเมืองที่เป็นทางเลือกของพี่น้องประชาชน แล้วผมกับท่านหัวหน้าผมในฐานะเป็นที่ปรึกษานะครับก็คุยกับท่านหัวหน้าและคณะกรรมการบริหารพรรคตลอดว่า หลังจากนี้เสาร์อาทิตย์เราไม่หยุดเราจะลงพื้นที่ และเราจะเฟ้นหาว่าที่ผู้สมัครนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตั้งแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาส
จุดหลักภาคไหนคะที่จะเป็นเหมือนว่าเป็นพื้นที่
เสาร์นี้เชิญ
จริง
ที่แบบเป็นจุดหลักที่แบบเน้นอ่ะ
ตามความเป็นจริงณเวลานี้เรามีสสทุกภาคนะครับผมเชื่อว่าพรรคกล้าธรรมเป็นพรรคเดียวที่มีสสทุกภาคณเวลานี้นะครับ
โอเคค่ะ
ท่าน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะในเมื่อตอนนี้โดยพฤตินัยอะค่ะเหมือนสสทั้ง10ท่านอาจจะยังย้ายพรรคไม่ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็มีครับทยอยเข้ามา
อ๋อแต่จะทำยังไงไม่ให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะรัฐบาลมีสสงูเห่าเนี่ยนะคะท่านคะ
ผมไม่อยากให้ใช้คำว่างูเห่านะครับผมใช้คำว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับโดยมี มีจุดยืนชัดเจนว่าเราทำเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในฐานะเราเป็นผู้แทนของประชาชนนะครับ
ท่านคะนายกรัฐมนตรีได้ส่งสัญญาณการปรับคณะรัฐมนตรีหรือยังคะเพราะตอนนี้ก็บริหารงานไปประมาณครบ6 เดือนแล้วอะค่ะ
คือผมไม่เคยเข้าร่วมประชุมพรรคร่วมนะครับจะเป็นหัวหน้ากับเลขา อันนั้นสัญญาณต่างๆท่านนายกก็จะส่งผ่านหัวหน้ากับเลขา ซึ่งทราบมาว่าไม่มีนะครับ
ได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกโดยส่วนตัวบ้างไหมคะ
ผมเลยครับ ผมก็คุยนายกทุกท่านนะครับ
จากนี้ไปหลังการอภิปรายเสร็จสิ้นเนี่ยในส่วนของกระทรวงเกษตรจะมีการขับเคลื่อนแล้วก็งานไปในทิศทางที่มากขึ้นยังไง
ในส่วนของกระทรวงเกษตรก็ชัดเจนว่าทางท่านรัฐมนตรีทั้ง3ท่าน นะครับไม่ว่ารัฐมนตรีว่าการและก็รัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่าน ไม่มีวันหยุดนะครับ ได้คุยกันชัดเจนในนามของการประชุมพรรคกล้าธรรมว่าการขับเคลื่อน ในส่วนที่เราเป็นส่วนร่วมของรัฐบาลในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยชัดเจนว่าเราจะลงพื้นที่ให้สส และว่าที่ผู้สมัครนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะผู้กองค่ะขอบคุณค่ะ
เสาร์นี้เชิญขอนแก่นนะคะ
เสาร์นี้เราไปขอนแก่น
อยากไปแต่ว่าออฟฟิศ
ศุกร์เสาร์